อีสานบ้านโนนชาด
สองกรกฎา
สวัสดีครับนัดอีสานมนุษยศาสตร์ครับ สวัสดีพี่น้องสุขูทุกคนครับผม มื้อนี้ก็มารอให้รอหน้าพี่น้องครับ มาเบิ่งเขาพี่น้อง ตายแรงไกลเบิดแล้วครับ แถวเมืองพ้นแรงแห้งหลายพี่น้องครับพุ่นละ ก็เลยขึ้นมาเบิ่งบ่อปลา อยู่ใกล้ๆหน้ากันนี่ล่ะพี่น้องครับ เพิ่นปล่อยปลานิล ปลาในปลาขาวตะเพียนปลาดุกครับรวมมิตรเลยพี่น้อง เทิงกุ้งเทิงหอยใส่น้ำกันนี่แหละพี่น้อง นี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดหม่องพัก บ่อยเฮ็ดแล้วนี่ครับเดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดเบิดหลายปานใดพี่น้องงบประมาณครับ เอาพอ สวัสดีครับ
ครับ
เป็นใดก่อนนี่โมเดิร์นนี่เบิดหลายปานใดก่อ
หมดเรื่องประมาณสามหมื่น อย่างน้าน้อย
เฮ็ดเฮ็ดเอาเองเด้เนาะ
เฮ็ดเราเอง
โอ้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเอาเองครับ
อันนี้ก็เฮ็ดบ้านให้มาน้อย
เบิดสามหมื่นครับพี่น้อง
ยกสาก็เกือบแสน
รวมรวม
ยกบาดาล
จอบาดาล
บาดาลก็รวมแล้วสี่หมื่น
สี่หมื่นเนาะ
ยกสาห้าพัน
โอ้ ไปพี่น้องเบิ่งครับเพิ่นปูกระเบื้องอย่างดีเด้ครับพี่น้องครับ มีฮอดโต๊ะทำงานพร้อมเด้ครับ
นะ
เถียงนาเด้พี่น้องว่ามันออฟฟิศครับ เขาทาอยู่ครับพี่น้องครับ ใส่ไม้ฝายิงเอาก็ใส่เหล็กครับเทิงๆก็เป็น แผงโซลาร์เซลล์พี่น้อง งบประมาณสามหมื่นเนาะพอเนาะ
มีของของน้ำบ่ได้ซื้อเบิดปานใด
ครับ
เฮ็ดเองบ่ได้จ้าง
นี่แหละพี่น้องอยู่ใกล้ๆหน้าผมนี่แหละครับติดโคก ก็ทรงงามเติบอยู่เด้ครับพี่น้อง พออยู่อยู่ครับซ้ำเฮียนหลังหนึ่งหุ่นละไป คุณครับโถเมียเรา เอาเงี้ยให้ปลาอยู่พี่น้องไปเบิ่งน้ำเล่าครับตัวใหญ่ตัวน้อยครับพี่น้องครับ
ก็ปล่อย
เป็นได้เมียตัวนี้ใหญ่ไปป่า
ได้แล้วได้แล้ว มันก็ปล่อยบางนี้สิบเอ็ดก็เอ้ยยี่สิบสองกรกฎานี่เนาะ
อืม นี่ครับ
เอาขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งดูขึ้นมาเพิ่นเบิ่งดู อ่ะ
โอ้เทิงปลานิลเทิงปลาดุกเนาะแม่เนาะ
อืม อืม ถ้าปลาดุกละลาย อืม
บ่ทันใหญ่ปานใดพี่น้องครับหมู่ออกลูกก็ออกครับ ทางในก็เป็นโคกเด้ครับพี่น้อง โคกเห็ดครับ ออกดีดีพี่น้องเห็ด มาเก็บยามใดได้เทื่อละป่นครับ <laughs>
ไม่อะไรก็ได้ย้ำนั่นเลย
แม่น สานี่ไร่หนึ่งเด้เนาะแม่เนาะ
เออ ประมาณหนึ่งไร่
นะครับ อู้พี่น้องเบิ่งปลาครับแล่นยุ่มๆๆๆอยู่ครับเป็นตาสะออนหลายครับ แต่บ่ทันตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
ใครมาเยี่ยวใส่เนี่ยฮะ ที่เสือใช่ไหม จะโดนแม่ตีเลย
ไปไปเบิ่งทางนั้นครับพี่น้องครับ
โดนแม่ตีเลยไปเลยบ้านรกเลยนี่ พี่เสือ
เบิ่งจ่อๆกันเลยพี่น้องเรา อู้
ไม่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 เราไม่กวดอันนั้นให้กวดได้นั้น นั่น
สงสัยอิ่มเหี่ยพี่น้องครับบ่มาครับ อู้ข้างล่างพู้นครับ
มือตีตีนำขึ้นมาตัวน่ะ อ้าวอ้าวอ้าว
ลูกปลานิลน้อยเด้พี่น้องครับ ออกลูกเอาเองครับพวกนี้ครับ ก็ถือว่าปล่อยทีเดียวคุ้มค่าพี่น้อง
พี่เสือกัดขาแม่ทำไม อ่าน่าน่าน่า
เพิ่นก็ปล่อยพอได้อยู่ได้กินครับ เหลือกินก็ขายครับ บ่ทันได้ปลูกผักปลูกหยังดอกพี่น้องครับ บ่อยเฮ็ดโครงการครับพี่น้อง อีกจักหน่อยคาดว่าสิหลายอยู่ดอกครับ แถว ขอบสระเพิ่นก็ ปลูกต้นบักม่วงต้น หญ้าครับ ต้นบักพร้าวครับพี่น้องครับ อันนั้นเพิ่นก็กางสแลมว่าสิปลูกผักพี่น้องจักหน่อยพู้นล่ะครับ โอ้ เจาะน้ำบาดาลครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวอยากคาบไม่กวาดคาบไม่กวาด
เฮ็ดคอกหมาบ่พ่อเดี๋ยวนี้
อืมคอกมาหน่อย
โอ
นอนหนี้
ยกางฮอดมุ้งให้พี่น้องครับ
ทางมุงแล้วมันยุ่มสิกัดมัน มุงมันเหลือ
แน่นอนขนาดพี่น้อง <laughs>
<laughs>
ดี
โอ้แวะขึ้นมาเล่นนำพ่อเลาล่ะครับ พี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบ่อปลานำ
เดี๋ยวเอาไปโชว์ตัวไปเลยไป อย่าวุ่นวายกับแม่ไป
เพิ่นบ่อยปล่อยบ่ทันโดนดอกครับ
อย่าอย่าอย่า
อีกจักหน่อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งบัดตัวใหญ่แล้วพี่น้อง เอาแหมาหว่านพร้อมพู้นครับ
หากาบขาคนเลยเดี๋ยวนี้บักน้อยๆมึง
ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านโนนชาดครับ YouTube น้องใหม่พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับ เด้อ เอาคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับ ครับ สวัสดีครับ